เปมาที่กูก็จะปล้น
มาดูปัญหาที่จอดรถกันนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นการเคหะดินแดงนะครับ
ยืนอยู่แล้ว
ระหว่าง
รถแล้วเอา
ป้าเสื้อลายคนนี้นะครับ กับผู้หญิงผมทองคนนี้นะครับ โดยป้าเสื้อลายไปร้องเรียนเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แล้วคุณตอบไหมว่าคุณ
ว่าตนเองไม่มีที่จอดรถตรงนี้นะครับ
ตอบคุณลงมาที่เรา
เพราะว่ามีคนเนี่ยเอากระถางเอาก้อนหินมาขวางไว้จอดไม่ได้
คุณลงมาไม่ทำงาน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นชาวบ้านนะครับก็บอกว่าป้าเองอ่ะ
เพราะว่าคุณอ่ะไม่ใช่คนที่นี่ คุณไม่ใช่คนที่นี่
มาจอดแบบนี้ประจำเลยแล้วก็จอดล็อกล้อทำให้คนอื่นจอดไม่ได้
คุณมาได้แฟนคุณมาได้แฟนอยู่ที่นี่แล้วคุณรู้ได้ไงว่าฉันเป็นแฟนฉัน
นี่ก็เป็นปัญหาสองฝั่งเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่า
หรือไม่ใช่ คุณรู้ได้ไงว่าฉัน คุณว่าหรือไม่ใช่
สรุปแล้ว จะจบยังไงครับ
แล้วทำไมต้องจำเป็นต้องตอบคุณ คุณมีสิทธิ์อะไรคุณจะมาถามฉัน
คุณไม่ใช่เจ้าของที่นี่ คุณไปเรียกเจ้าของมาคุย
อืม เจ้าของหรือไม่เจ้าของแต่เขาก็อยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ไปเรียกเขามาคุยสิ
อ่า
ป้าอยู่ตรงนี้มานานคือต้องต้องได้ที่จอดรถช่างอ่ะเนี่ยคนเขาก็อยู่กัน
ไม่ใช่คุณไง
เขาก็บอกไม่ใช่เหรอว่าไม่มีที่จอดประจำ
มันเขาก็ต้องได้หมด แต่คุณก็เคยพูดว่าเนี่ย
ใครก็จอดได้
พอคนมาจอดคุณก็บอกเนี่ยที่ประจำของคุณ
แล้วฉันได้จอดไหม
ไอ้ฉันไม่ให้คุณจอด
อ่ะฉันไม่ได้จอดไม่เป็นไรฉันก็
แล้วนี่อ่ะนี่รถใคร
แล้วฉันก็ถอยออกมา
คุณพูดว่าไม่ได้คุณเที่ยวไปตามหานี่ญาติรถญาติคุณไหมแล้วฉันจะจอดไงนี่มันที่ประจำของฉัน
อ่ะรถใครอ่ะ โอ้ย
อ่ะแล้วพอคุณจอดคุณล็อกเปะมือไม่ว่าจะจอดคุณเพิ่งจะมาพูดตอนอัดคลิปเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวปลดให้มาพูดกันดีๆก่อนว่าคุณพูดดีไหมคะคุณพูดดีไหมคนเขาเป็นร้อยเป็น
คุณไม่เคยคุณไม่มาพูดคุณเพิ่งมาพูดแล้วฉันก็ปลดล็อกให้แล้วถูกไหม
พันคน ก็เพิ่งปลดไหมเพิ่งปลดวันนี้ไหม
อ่ะ แล้วถามว่าจริงๆว่าฉันจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะทำไมอ่ะมันปลดล็อกกับไม่ปลดล็อกมันทำอะไรมันไปเกะกะอะไร
มันไม่เกะกะหรอกแต่มันมันทางเบี่ยงคุณต้อง
อ่ะมันก็ไม่ได้เกะกะอะไรเลย
ทางเบี่ยง
เข้าใจด
มันทางเบี่ยง
ิ
แล้วฉันก็ขายของ
ฉันถามคุณดูรูปภาพได้รถมีจอดต้องไม่รู้กี่คันทำไมจอดได้จอดทั้งหน้ารถมอเตอร์ไซค์ฉัน
อ่ะเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างคุณเวลาบอกเขาก็ขยับ
อืมอย่างนี้มันก็เรียกว่ากลั่นแกล้งกันไหม
แบบไหนที่กลั่นแกล้งคะ
แล้วที่ทำแบบเนี้ยอืม
แบบไหนเหรอคะ
อืมก็แบบนี้ไงที่เห็นนี่ไง
แบบไหนเหรอคะที่กลั่นแกล้ง
อืม
ก็คุณทำก่อนอ่ะแต่อันเนี้ยจริงๆถ้าเขาเปิดร้านอ่ะคุณก็จอดไม่ได้ไหม
ก็เราไปร้องการเคหะมาการเคหะบอกว่าตรงเนี้ย มันเป็นการบุกรุกที่ก่อสร้างขึ้นมา
อ่ะก็คุยกับการเคหะค่ะก็ให้เคหะเขามาจัดการ
อืม เออได้ได้ก็การเคหะอ่านั่นแหละนั่นมันเป็นเรื่องของการเคหะไงเราก็เลยร้องกับคนที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวก่อนนะคุณบอกว่าคุณไปร้องการเคหะมา
อืม
การเคหะอยู่ไหน
อ่ะ
ลุงการเคหะอยู่ไหนมานี่เร็ว
เออ
แล้วคุณอัดคลิปอ่ะคุณขออนุญาตหรือยังคุณเอาไปลงเพจอ่ะ
นี่เลยนี่ต่อหน้าเลย พูดคนไทยพูดต่อหน้าไปเลย
ไม่ร้องได้ยังไงเพราะเรามีปัญหา
แล้วลงเหมือนแบบว่า ทุกคนเขาจะฆ่าคุณคุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนู่นนี่นั่นใครฆ่าคุณตอบใครเขาไปทำอะไรคุณ
ใช่ ก็ยังไงก็มันต้องเหตุต้องเกิดก่อนไง
ใครเขาเขาจะมาตบตีคุณไม่เห็นมีใครเขายุ่งเพราะว่าไม่มีใครยุ่งอยากยุ่งกับคุณ
ไม่มีใครยุ่งแต่ฉันคนเดียวไง
ไม่มีใครยุ่งกับคุณเลยฉันต้องย้ายไปขายตรงนู้นเพราะฉันไม่อยากยุ่งกับคุณ
อะไรไม่เกี่ยวหรอก ตำรวจมีโรงพักอะใครทำอะไรก็ไปแจ้งตำรวจมาเลย
ไม่ใช่ก็ขายไม่ได้
โอ้ตำรวจโรงพักอยู่แค่นี้ไปใครทำอะไรไปแจ้งตำรวจมา
ก็ไปแจ้งแล้วไงไม่มีก็ไปแจ้งแล้วไงมีใบแจ้งความแล้วไง
อ่าก็ไปแจ้งมาใครทำอะไรเปล่า
อ่ะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันที่ฉันที่ฉันพูดที่ฉันร้องเรียนเนี่ยคือเรื่องตรงนี้
ไม่มีอะไรหรอกรถมาจอดนี่ก็ไม่มีอะไรเขาให้จอดหมดทุกคัน เล่นมาจอดจะยึดเลย
ทำไมป้าตุ๋ยทำไม เออ
มาจอดแล้วจะยึดที่เขาเลย
ไม่ทะเลาะเราไม่ได้ทะเลาะแต่เราพูดต้องการความเป็นจริงต้องการแค่นี้
ก่อนว่าความเป็นจริงอ่ะมันก็ฟังได้สองฝ่าย
จะรั้นอย่างเดียวอ่ะ
อืมก็ฟังทั้งสองฝ่ายแต่เราก็ต้องขอเพียงแค่ตรงนี้ทำไมเราจอดไม่ได้ทำไมต้องมากลั่นแกล้งอะไรขนาดนี้
เขา ไอ้ตรงเนี้ยนะไอ้นี่เขาอยู่ตั้งนานแล้วนะไอ้ไอ้ไอ้ต้นไม้เนี่ยเขาไม่ได้เอามาตอนนี้ ที่ป้าตุ๋ยเห็นอยู่ตรงเนี้ยคือเขาจอดอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วไม่เกี่ยวกันหรอก เอออย่าไปอย่าไปเถียงกันไม่ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกคุยกัน
ตัวเลขให้ทองเลยเส้นนะ
ให้มันดีๆเอออย่าไปเถียง
อืมพูดดีๆกันตั้งแต่แรกถูกไหมคะ เขาก็คนเขาพูดภาษาคนรู้เรื่องถ้าพี่มาแล้วพี่บอกเออพี่
เขาไม่ได้มารุมเธอหรอกคือเขามา
ตรงเนี้ยหนูจอดได้ไหม
อธิบายให้ว่าเธอ
เออหนูจอดหน่อยนะ ถ้ามีอะไรพี่เดี๋ยวหนู
ไม่รู้หรอกค่ะ
พูดอย่างโน้นอย่าง
ขยับนู่นนี่
แต่ว่าโอ้โหแบบ
นี้
นั่นแต่
พูดเยอะอะค่ะ
เออ
พี่พี่ก็คือโวยวายที่ของพี่ที่ของพี่ตลอดอ่ะ
ฉันตัวคนเดียว
แล้วพี่ไปลงเพจแบบนั้นอ่ะแล้วพี่อัดคลิปแฟนหนูลงไปอ่ะ
เราไม่เคยพูดเลยว่าว่าตรงนี้เป็นที่ของพี่
ขออนุญาตเขาหรือยังพี่ลงเหมือนกับว่าแฟนหนูไปตี
อ่า
เดี๋ยวเขาเอาผิดเธอได้
พี่ไปทำอะไรพี่
อ้าวไม่ลงได้ยังไงในเมื่อเข้ามาประชิดตัวเราอยู่
นะเธอลูกเขาไปลงอ่ะ
เออไปคิด
แล้วคุณ
โอ้ยพี่
ที่ไหน
มาประชิดตัวเราอยู่
หนูจะบอกว่าเขาเห็นพี่อัดคลิปเอา
เอาฟังเถียงกันมาสักพักแล้ว
ครั้ง
เดี๋ยวมาฟังเหตุผลของคุณป้าบ้างนะครับ
เขาทำอะไรพี่พี่เดินมาอัดคลิป
ว่าแกมีเหตุผลอะไรครับ
เขาไม่พูด
คนอื่นมันทำใครไม่เป็นหรอก
ได้
ใช่ค่ะ
แล้วมีปัญหาเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเราครับ
เกิดปัญหาก็คือการว่าเขาบอกว่ามีเจ้าของเราก็บอกว่ามีเจ้าของก็ไม่เป็นไรให้เราจอดถ้าถึงเวลาถ้าเจ้าของมาเราก็จะหลบให้
อืม อืม
อ่าแต่นี่พอเราเอารถออกไปซ่อม
อืม
เขาเอามาขวางเลยเขาบอกว่าอยากอยากได้อยากได้จอดก็ไปร้องเรียนกับการเคหะเอา
อืม อืม
แล้วซึ่งการเราก็ไปร้องเรียนกับการเคหะเมื่อวันที่แปดพฤษภา
อืม
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับหนักขึ้นเอาก้อนหินมาวาง
อืม
เราเอาต้นไม้มาตั้ง
อืม
อ่าตรงนี้นะคะ เลยก็เลยอยากถามว่า เขามีอำนาจอะไรเขาถึงทำได้ขนาดนี้
อืม
และซึ่งช่องนี้ก็ว่างเขาบอกว่าเขาต้องเก็บตังค์คันละสี่สิบบาท
อืม อืม
ซึ่งไปร้องการเคหะอีกครั้งการเคหะบอกว่าให้คุณเอาคลิปเสียงไปให้เราก็เอาคลิปเสียงไปให้แล้วแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม อืม
อ่าเขาบอกซึ่งไม่มีการที่เอ่อไม่มีการเก็บตังค์ตรงนี้ แต่พอมาเมื่อกี้เขาให้นักข่าวเขาว่ากับให้นักข่าวบอกว่ามันเป็นสินน้ำใจที่คนจอดให้
อยู่เฉยๆอืม
อ่า เขาพูดแบบนี้
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเราจอดเขาก็ไม่มีรายได้ไงคะ
อืม
อ่าเขามีรายได้แค่ช่องเดียว
อืมครับ
อืม จึงอยากร้องเรียนขอความกรุณาค่ะซึ่งดิฉันหนีไปไหนไม่ได้เพราะบ้านอยู่ตรงนี้เพราะน้องสาวอยู่คนเดียวต้องมาอยู่เป็นเพื่อนน้องสาว
อืม อืม อืม
ซึ่งพ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว
ครับ
อ่า แล้ว ถ้าเราจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วเราจะไปจอดตรงไหน
อืม
เขาบอกว่าเราจอดทำไมจอดนาน
อืม
ก็ไม่มีธุระก็ไม่ไปซึ่งตอนนี้น้ำมันมันแพงถูกไหมคะเราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วทำงานใกล้ๆ
อืม
แต่ถ้าเราไปทำงานต่างจังหวัดเราก็จะเอารถออกไปบางทีไปเป็นเดือน
อืม
นะคะเราถึงกลับมาพอกลับมามีคนอื่นจอดเราก็ไม่จอด
อืม
อืมเราก็หาที่จอดใหม่ถูกไหมคะ
อืม
แต่อันนี้แบบโอ้โหเขาเวลานั้นปุ๊บเขามายืนลุมกันพูดเลยซึ่งบางคนไม่ได้เกี่ยวข้องเลยก็มา
อืม
นะคะ แล้วลองดูหน่อยนะคะ อ่าขอพูดหลังไมค์นะคะไอ้ตรงนี้
อืม ครับ
นะคะ เราจะไม่พูดหน้าไมค์เดี๋ยวมันจะเป็นการที่อะไรหลายอย่างหลายอย่างที่พูดที่ไม่เกี่ยวข้องเขาก็มี
ครับ
ถูกไหมคะ คนที่ดีเขาก็มี
อืม
อ่า คนที่วางอำนาจก็เยอะ
ครับ แล้วตรงนี้เขามีการก่อสร้างอะไรได้บ้างไหมครับ
นะคะ
ทาง
จริงๆแล้วการเคหะบอกว่าไม่มีการก่อสร้าง
ครับ
แต่
อืม
แต่เข้ามาก่อสร้างกันเอง
ก่อสร้างอะไรบ้างครับ
แต่ซึ่งเมื่อก่อสร้างกันเอง เมื่อการเคหะพูดแบบนี้ แล้วทำไมการเคหะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยเหรอคะ
อืม
อ่า ให้ลูกบ้านเดือดร้อนแบบนี้
อืม
ถูกไหมคะ
ครับเอาละครับจากคุณป้าแล้วมาฟังเสียงชาวบ้านอีกฝั่งนึงนะครับว่าเหตุผลจะเป็น
อ่า ซึ่งเราอยู่เนี่ยเราไม่เคยติดแม้กระทั่งค่าเช่าหรือค่าขยะสักนิดเดียว
อืม
อย่างไรครับ
ครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยตรงนี้มันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ
อ่าเรื่องของเรื่องก็คือที่จอดรถเนี้ยค่ะอย่างอย่างที่เห็นในคลิปคือพี่เขาต้องการที่อยากจะจอด
ครับ
อยากจะจอดตรงนี้แล้วก็ติดกล้องวงจรหน้าบ้านเขาหลังบ้านเขาถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้าพูดจริงมันก็ไม่ใช่ที่ของใครสามารถจอดได้ถูกไหมพี่
อืม ครับ
แต่คุณต้องคือมารยาทอะเนาะ
อืม
จอดมันก็ต้องดึงเบรกมือ แต่คุณล็อกแล้วคุณมีสองคัน
อืม
คุณมาจอดล็อก แล้วพอคุณออกคุณก็เอานู่นนี่นั่นมากั้นไม่ให้คนอื่นจอด แต่คุณบอกว่าไม่ใช่ที่ของใคร
อืม อืม
คือคนนี้เขามีปัญหาประจำอยู่แล้วอะค่ะ คนแถวนี้เขาจะรู้อะค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วเนี่ยเมื่อกี้เคหะก็มาเขาบอกว่าพี่คนนี้ไปร้องเรียนเขาก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าเขาต้องการที่จะเอ่อเคหะบอกเขาต้องการที่จะล็อกที่ตรงนี้ แต่เคหะเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่สามารถทำได้ เพราะมันสามารถจอดก็ได้
อืม
แต่คุณจอดแล้วคุณน่ะก็เอาผ้าม่านเอาอะไรมากั้น แล้วก็ใครมาจอดก็มีปัญหาเขามีปัญหาตลอดอะค่ะ
ครับอ๋อครับแล้วจริงไหมที่แกบอกว่าจอดแล้วเก็บเก็บตังค์ด้วยจริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ
เหรอมีการเก็บตังค์ไหม
ไม่ก็แล้วแต่พี่เขาจะให้อย่างบางทีรถรถอันเนี้ยเขามาเขาก็มีน้ำใจให้พี่วินคอยโบกรถช่วยกัน คือทุกคนมาจอดคือเขาจะขอใช่ไหมคะคือเขาก็ต้องมารยาทนะเขาก็ต้องถามพี่ตรงนี้มีใครจอดจอดได้ไหมถูกไหมพี่เขามาพอเราบอกจอดได้พี่จอดนานไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีสินน้ำใจให้เป็นเล็กๆน้อยๆค่าน้ำสี่สิบบาทพี่
อืม อืม
ถ้าเห็นเขาพูดกันนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เก็บ
ครับ
คือเขาให้เองค่ะเขาให้เพราะว่าเขาเป็นรถตลาดมาจอดมันเป็นรถจร
อ๋อ
เขาก็ให้น้ำใจเออพี่ฝากดูรถด้วยนะอะไรเงี้ยหนูจอดขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เขาตลาดเก็บเขาก็ไป พอไปพอตัวเองมาจอดทีนี้ตัวเองล็อก
อืม
ใครมาจอดตัวเองก็มีปัญหา
โอ้โห เหมือนเรื่องนี้จะยาวนะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ช่วงไม่กี่นาทีหลังจากนี้ ทางกรรมการได้มาแล้วนะครับ
ไม่อยู่รักษา
นั่นคือการเคหะแห่งชาตินะครับ ซึ่งนายจโนภาสอ่างแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมืองการเคหะแห่งชาติ ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ ก็ได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่าย ทั้งป้าแล้วก็ชาวบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะจบอย่างไรมาฟังเสียงกันครับ
ก็คือจะไป
รถรถยนต์ผมก็จะเอาออก
โหแต่พี่มันสองคันเลยนะ
พี่คะ
มันไม่ใช่คันเดียวนะพี่
แล้วแล้วมอไซค์ล่ะคะ มอไซค์เขาก็ไปพ่น
รถจอดสองคันเลยนะ
จอดสองคันเลย
ขีดไว้ว่าเป็นที่ประจำของเขาอะค่ะ
อ่าเอา
เขาก็ไม่ให้คนอื่นจอด
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าตรงนี้ต้องไม่จอดประจำ ครับ ต้องเวียนกันไป แต่ถ้าวันไหนเนี่ยต้องเอารถเอ่อ คือคือผมก็จะทางพี่ว่าทำไมรถมันไม่ออกไปหมุนเวียน
ไม่ออกครับ
มันจะกลายว่าพื้นที่มันกลายเป็นเป็นล็อกแล้วก็คนอื่นไม่สามารถมาจอดได้
ครับ
แต่นี้ผมจะบอกเขาเราด้วยความจำเป็นแล้วหรืออะไรเงี้ยผมก็จะพยายามบอกว่าเอ๊ะต้องหมุนเวียนกันนะ
ครับครับ
คือเพื่อให้ให้ให้ทุกคนได้ใช้แล้วมีความเป็นธรรมทุกคนนะตรงนี้นะแต่ถ้าเขาจะจอดข้างนอกเนี่ยผมบอกแล้วว่าต้องไม่ล็อกล้อเพราะว่าเอ่อเผื่อมีอะไรจะได้เข็นได้
ไม่ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทางเอ่อทางเขตก็จะมาเก็บขยะอะไรเงี้ยเขาก็จะขยับได้
ครับ
นะอันนี้เนี่ยเราคุยกันแบบครึ่งๆนะ
ครับครับครับเอาความถูกต้องอะครับมันต้อง
แล้ว แล้วแล้วในเรื่องการเอ่อเก็บผลประโยชน์เนี่ยถ้ามีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเด็ดขาด
ไม่มีครับอันนี้คือทางเป็นสินน้ำใจของเขาเขาเขาผมไม่ได้
ไม่มีเด็ดขาดครับ
ผมฝากพี่นะ
นี่อยู่แล้วครับ
ครับผมครับ
เรื่องตรงนี้นะอย่าอย่ามี
ไม่ครับ
ไม่มีไม่มีเด็ดขาดครับ
เพราะว่าผมจะให้เฉพาะผู้เช่าผู้อยู่อาศัยในอาคารเท่านั้นที่มาจอดไม่ใช่ว่าไปเอาบุคคลนอกมาแล้วมาจอดพื้นที่ของพวกผู้อยู่อาศัยนี่ไม่ได้นะ
ครับครับ ครับครับ
ตรงนี้นะต้องเข้าใจกันก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวอย่างนี้ก็คือสรุปว่า ถ้าเขาจะจอดข้างนอกไม่ได้เข้าล็อกก็ต้องไม่ใส่เบรกมือแต่พื้นที่ตรงนี้ผมจะบอกเขาว่าทุกคนจอดได้
จอดได้ครับ
แต่ว่าอย่าจอดตาย นะอย่าจอดตายจอดตายเป็นกลายเป็นว่าคุณเอารถที่ไม่ใช้ประโยชน์มาจอดทิ้งไว้
จอดทิ้ง
แล้วกลายเป็นว่าคนที่เขาต้องใช้รถในการเข้าออกก็จอดไม่ได้
ไม่ได้
เอาอย่างนี้นะ
ครับผม
นะ
ครับ
ก็อย่าให้มีปัญหาผมบอกว่า วันนี้ค่อยๆคุยกันผมรู้ว่าทุกคนนะมันมีเหตุผล
เขาอะคุยไม่รู้เรื่องพี่ผมมาพูดผมมาคุยกันรู้เรื่อง
ไม่พี่เขาพูดว่าอย่างนี้ เขาพูดว่าอย่างนี้ ตรงเนี้ยเป็นบ้านของเขา
อ่า
ที่ตรงนี้ต้องเป็นที่จอดรถของเขา
ที่ของเขา
เมื่อกี้ผมฟังเหตุผลเขาแล้ว
ครับ
ว่าทำไมถึงอยากจอดตรงนี้เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้เขาอยากได้ดูรถเขาด้วย
แต่
ว่า
พี่อย่างนี้หนูก็จอดได้ดิ
ไม่ไม่ใช่ใช่ผมเข้าใจไอ้นั่นเป็นสิทธิ์
เออมันเป็นสิทธิ์อ้างนะ
มันเป็นแฟลต
อ้างอ้างอ้างบางส่วนแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ว่าต้องจำเป็นว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
คือเขาจะบอกว่าผมจอดบ้านผม
ครับ เขาจะเล่นยึดไปเลยผมที่ผมไม่พอใจกันนี่คือว่าเขาจะมาเอาเป็นล็อกของ
เขาเอามาจอดทีเป็นเดือนๆเลยนะ
ไม่ได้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 เดี๋ยว
เขาเลย พวกผมนี่ไม่พอใจเนี่ยคือว่า
เดี๋ยวผมจะคุยเขา
ครับครับ
ว่าตรงเนี้ยที่รถตรงนี้มันต้องออกไปบ้างเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยรายอื่นเข้ามาจอดกันบ้างนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้ามาจอดเพื่อยึดเป็นล็อกหรือว่ามันเป็นสุสานเก็บรถไม่ได้นะ
ครับ